สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Wave110 ตัว Top ปี 2022 นะครับไมล์ดิจิตอลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เหลืออยู่คันเดียวนะครับ ผมก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ดูว่าตอนนี้นะครับ Wave110 ตัวไมล์แบบมีสายกำลังจะมาแล้วนะครับ ก็เลยเหลือตัวดิจิตอลคันเดียวนะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับผมก่อนที่จะหมดนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราไปลุยกันเลย สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตราคานะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ Wave110 ตัว Top ปี 2022 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไมล์ดิจิตอลนะครับผมนะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ Honda นะครับ เขาผลิตมาก็จะเป็นไมล์แบบธรรมดานะครับผมนะ แบบมีสายนะครับ หรือว่าแบบอนาล็อกนะครับ แบบเข็มนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับเหลือคันสุดท้ายนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับอะไรที่ผลิตไมล์ดิจิตอลนะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ Honda ก็เลยแก้ไขด้วยการเป็นไมล์แบบธรรมดาก่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ถ้าอะไร มีมาเหมือนเดิมนะครับ Honda เขาก็อาจจะผลิตเป็นไมล์ดิจิตอลอย่างนี้เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมนะ เลยเหลือคันเดียวนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลตัว Top ปี 2022 นะครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับเพื่อนๆเหลือคันเดียวคันสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวสายมาแล้วนะครับผมนะ นี่ฮะไมล์แบบดิจิตอลนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหน้านะครับ แต่ว่าไมล์ดิจิตอลกับไมล์ธรรมดาเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ body รถนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ก็จะแตกต่างก็แค่ตรงนี้นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลก็ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เกจ์น้ำมันแล้วก็กิโลแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเราเปิดกุญแจไปเนี่ย ถ้าดิจิตอลมันก็จะทำงานอย่างนี้ครับผมนะแล้วก็เกจ์น้ำมันนะครับผมเกียร์นะครับแล้วก็กิโลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าไมล์แบบเข็มนะครับ ก็จะเป็น เข็มน้ำมันนะครับ ก็จะเหมือนอย่างนี้เลยนะครับแบบขึ้นลงนะครับผมนะ ส่วนรูปทรงไมล์ก็คล้ายๆกันนะครับ รูปทรงไมล์ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะคล้ายๆตัว Wave110 ปี 2020 นะครับผมฮะที่เป็นไมล์แบบเข็มนะครับ แล้วก็มาเป็น 2021 ปลายๆ ก็เป็นแบบไมล์ดิจิตอลนะครับผมนะฮะ แล้วก็ 2022 ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะกลับไปเป็น ไมล์เข็มเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็เหลือคันสุดท้ายนะครับ ตัวไมล์ดิจิตอลนะครับ สีแดงเทาตัว Top ตอนนี้ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 49,900 บาทนะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับคันสุดท้ายแล้ว นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็รอตัวสายไมค์นะครับ เข้ามาเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะ นี่ครับถ้าเป็นตัวดิจิตอลนะครับเนี่ยจะไม่มีกระปุกไมค์แล้วก็จะไม่มีสายไมค์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วน การทำงานของไมค์ดิจิตอลนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมฮะตัวนี้ก็จะจับความเร็วตรงแกนสเตอร์หน้านะครับผมฮะ ก็คือ เวลาสเตอร์หน้าหมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งไปที่ไมค์ข้างบนนะครับผมไปข้างไมค์ข้างบนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ส่วนพวกเทน้ำมันก็จะเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สีแดงเทาตัวนี้ก็สวยนะครับนะฮะ เหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วก็ลูกค้าก็จองแล้วนะครับ แล้วก็ทำสัญญาแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็มาลงคลิปให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่า ตัวดิจิตอลนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับผมนะแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับผมนะ ถ้าเขาผลิตอะไรได้เหมือนเดิมปกติก็น่าจะ กลับมาทำเหมือนเดิมนะครับสำหรับเวฟ110ตัวดิจิตอลนะครับผมนะฮะ ส่วนลายก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายล้อแม็กนะครับ ถ้าล้อแม็กก็สติกเกอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สีเทาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับฝาครอบจานไฟนะเกียร์ก็เหมือนกันเลยนะครับ แบบเกียร์วน4ระดับ 1 2 3 4นะครับเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ นี่ครับที่แตกต่างก็เป็นนี่ฮะเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผม เนี่ยส่วนบังโซ่นะครับบังโซ่นี่เป็นสีดำนะครับ ตัวท็อปนะครับผมฮะถ้าเป็นตัว รองท็อปหรือว่าตัวสตาร์ทเท้าตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ก็ยางหลังก็ 80/90 ขอบ17นะครับผม ยางก็ใช้ของ V Rubber นะครับ พอแล้วแต่คันนะครับ แล้วแต่รถนะครับ บางรถก็ใช้ของ IRC นะครับ ส่วนตัวนี้ของ V Rubber นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 0% นะครับสำหรับเวฟ110ตัว ท็อปไมล์ดิจิตอลนะครับ ราคาเงินสดก็ 49,900 นะครับ นี่สวยนะครับ สีแดงตัวนี้นะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กดิสหน้านะครับ ยางหน้าใน 70 นะครับทับ 90 ขอบ 17 นิ้วนะครับผม แล้วก็ ยางนะครับก็ใช้ของ V Rubber นะครับ ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะครับผม นี่ฮะล้อแม็ก5ก้านนะครับ สีดำด้านนะครับ ส่วนยางนะครับก็ใช้ ยางแบบยางในอยู่นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อยากเปลี่ยนเป็น ยางเรเดียนก็ซื้อจุบมาใหม่นะครับผมซื้อจุบใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวสายไมค์กับตัวดิจิตอลนี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนี่ฮะ ขนาดเครื่องยนต์ก็ ขนาดลูกสูบนะครับ 47 มิลนะครับ ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ เครื่อง 110 ซีซีเหมือนกันเลยนะครับผม ก็ที่แตกต่างกับที่ผมบอกนะครับ เป็นเฉพาะตัวไมค์อย่างเดียวนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับผมนะถ้าไมล์ดิจิตอลนะครับก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นตัว N นะครับผม นะ FN นะครับผมฮะส่วนไมล์สายก็จะเป็น FP นะครับผมนะ ตอนนี้ไมล์สายก็กำลังทยอยส่งมาแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับพอดีเหลือตัวดิจิตอลเหลือคันเดียวนะครับผมก็เลย ลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับ นี่ฮะตัวไมล์ดิจิตอล สวยงามนะครับยังไงก็ ผมว่าดิจิตอลก็ยังสวยสวยเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ เวลาเปิดนะไฟท้ายเขาก็ติดเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็จุน้ำมันนะครับได้5ลิตรนะครับก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 E20 นะเติมได้นะครับผมนะฮะ ตัวเวฟ110ตัวนี้ก็รองรับได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตก ตัวนี้ก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ 76.9 นะครับสำหรับ ตัวดิจิตอลตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ 76.9 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ของแถมนะครับก็จะมีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับ เวลาเปิดไฟสูงนะครับ นี่ครับสำหรับ คันสุดท้ายนะครับของตัวดิจิตอลนะครับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ ตัวไมล์ดิจิตอลนะครับตอนนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 49,900 บาทนะครับผมนะ เห็นเขาว่าราคานะครับตัวดิจิตอลนะครับกับตัวสายนะครับราคาน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ บางร้านเขาอาจจะขายเท่ากันนะครับส่วนที่นี่นะครับราคายังไม่มานะครับเพื่อนๆนะครับผมก็เลยลงตัวดิจิตอลให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนนี้ดิจิตอลก็อยู่ที่ 49,900 นะครับส่วนสายก็ มีข่าวมาว่าอาจจะถูกมาอยู่ประมาณนิดนึงนะครับ แต่ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าระบบ body ระบบเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ แตกต่างกันแค่ไมล์อย่างเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับเคยใช้รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่า ใครที่ออกตัวไมค์แบบ อนาล็อกนะครับตัวมีสาย ใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ